สถานีอุบลราชธานีเที่ยวกำหนดเวลา 18:43 นาทีสแกนเพื่อตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายบริเวณจุดคัดกรองหน้าห้องโรงเรียนสายรับได้อีกที่นี่สถานีศรีสะเกษขอบคุณครับ
คันนี้ก็เป็นรถดีเซลราง ATR หมายเลข 2107 นะครับ เป็นรถ ATR ที่แอร์เย็นมากนะครับ คันนำก็คือ NKF หมายเลข 1228 นะครับ เป็น NKF สีเทานะครับ เป็นวีดธรรมดา คันนี้ นี่คันนี้เหมือนจะสีลอกนะครับ NKF 1228 คันนำขบวนรถด่วนดีเซลรางที่ 71 นะครับ รอหลีกหยุดชานชาลาที่ 2หลีกขบวนรถท้องถิ่นที่ 420 นะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีศรีสะเกษที่นี่สถานีศรีสะเกษสถานีท่าแร่สถานีอุทุมพรพิสัยเป็นสถานีถัดไปตามลำดับครับ ขณะนี้ทางสถานีมีการปล่อยขบวนรถด่วนรับส่งสถานีกันทรารมย์ และสถานี